SociaBuzz เป็นแพลตฟอร์มสร้างรายได้ที่ใช้โดยผู้สร้างเนื้อหาและนักถ่ายทอดสดมากกว่า หนึ่งแสน ราย ในประเทศไทยและทั่วโลก คุณสามารถใช้ SociaBuzz เพื่อรับเงินบริจาค และการสนับสนุนจากผู้ชมสตรีมสด และชุมชนของคุณได้อย่างง่ายดาย พวกเขาสามารถสนับสนุนคุณได้อย่างง่ายดาย โดยใช้การชำระเงินในท้องถิ่น การชำระเงินทั่วโลก และแม้แต่สกุลเงินดิจิทัล SociaBuzz มอบการแจ้งเตือนการบริจาคไม่จำกัดและ Overlay ต่างๆ ฟรี ที่คุณสามารถใช้เพื่อทำให้การสตรีมสดของคุณมีการโต้ตอบมากขึ้น เหล่านี้เป็นบางส่วนของ Overlay การแจ้งเตือนการบริจาค กระดานผู้นำของผู้สนับสนุนของคุณ ผู้สนับสนุนล่าสุด ก้าวสำคัญ และเป้าหมายการบริจาค ตัวจับเวลาที่จะเพิ่มขึ้นเมื่อคุณได้รับการสนับสนุนมากขึ้น บริจาคพร้อมวิดีโอที่แชร์โดยผู้สนับสนุนของคุณ หมุนวงล้อ สร้างแบบสำรวจเพื่อให้ผู้สนับสนุนของคุณโหวต แสดงรายการความปรารถนาของคุณ รหัส คิว อาร์ ที่ไปยังหน้าการบริจาคของคุณ และจะมีการเพิ่มอีกเร็วๆนี้ ไม่ต้องสมัครสมาชิกรายเดือน ต่างจากแพลตฟอร์มอื่น ๆ ที่เรียกเก็บสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ SociaBuzz จะเรียกเก็บเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ดังนั้นคุณจึงเก็บเงินที่หามาได้มากขึ้น รายได้ทั้งหมดของคุณจะถูกบันทึกไว้ในบัญชี SociaBuzz ของคุณ ถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยของคุณเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ ต่างจากแพลตฟอร์มอื่นที่ให้คุณถอนได้เพียงเดือนละครั้งเท่านั้น วิธีสร้างบัญชี SociaBuzz และวาง Overlay บนสตรีมสดของคุณมีดังนี้ เยี่ยมชม sociabuzz ดอท คอม และสร้างบัญชี ไม่จำเป็นต้องมีการตรวจสอบบัตรประจำตัว คลิกเมนู Overlay Live Streaming Overlay การแจ้งเตือน จะแสดงการแจ้งเตือนบนสตรีมสดของคุณเมื่อผู้ชมบริจาค หากต้องการวางไว้ในสตรีมสดของคุณ ให้คัดลอกลิงก์ Overlay เปิดซอฟต์แวร์สตรีมมิ่งของคุณ แล้ววางลิงก์ Overlay ลงในแหล่งที่มาของเบราว์เซอร์ หลังจากนั้นให้คลิกปุ่มทดสอบการแจ้งเตือน หากปรากฏการแจ้งเตือนแสดงว่าวางสำเร็จแล้ว คุณสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ฟรีตามที่คุณต้องการ สี เสียง การแจ้งเตือน รูปภาพ และอื่น ๆ คุณสามารถเพิ่ม Overlay อื่น ๆ ได้ตามต้องการ และวิธีการนี้ก็เหมือนกับที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ คัดลอกลิงก์หน้า SociaBuzz ของคุณ และแชร์ให้กับผู้ชมของคุณ วางลิงก์ไว้ในคำอธิบายวิดีโอสตรีมสด และชีวประวัติโซเชียลมีเดียของคุณ ผู้ชมของคุณจะไปที่หน้า SociaBuzz ของคุณเพื่อบริจาค ไม่ต้องกังวล เพราะต่างจากแพลตฟอร์มอื่น ๆ ที่แสดงโฆษณาบนเพจของคุณ เพจ SociaBuzz ของคุณสะอาดและไม่มีโฆษณา เริ่มต้นวันนี้ที่ sociabuzz ดอท คอม และเพิ่มรายได้ของคุณให้สูงสุด
SociaBuzz.